สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม สาวน้อยไหนดูซิ สาวน้อยสะเดิดแบน สาวน้อยสะเดิดแบนพร้อมให้ความสุขทุกพื้นที่อีกหนึ่งความภูมิใจจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง แตกแขนงความบันเทิงออกสู่สายตาผู้ชมหน้าเวทีแล้ว กับสาวน้อยสะเดิดแบนโดยมีน้องเพชรที่มาประกอบกับน้องชมพู่เรียกดีกรีความแซ่บสะเดิดทุกพื้นที่เล่นเพลงฮิตทุกแนวทั้งลูกทุ่งหมอลำอินดี้วาไรตี้แบบโจ๊ะๆสุดๆงานนี้บอสโจงานนี้บอสโจยิมนิลรับประกันความสะเดิดไม่มันคืนเงินมาสันวา ปฏิโท ไม่มันคืนเงิน สาวน้อยสะเดิดแบนเนี่ยถ้าเล่นมามันมามวนอีกคืนเงินมาสันมาบอสโจนี่ข่าวลงแบบนี้เออสิเป็นแบบไหนก็ต้องรอติดตามว่าสาวน้อยสะเดิดแบน กับแบนของบอสโจเนี่ยของสาวน้อยเนี่ยมันสิเป็นแบบใดก็ต้องรอติดตามบ่มวนบ่เอาเงินคืนเงินมาสั่นโหมาพูดเถอะวะสาวน้อยสะเดิดแบนศิลปินสี่คนแดนสี่คน แดนหกคนนักดนตรีเต็มทีมมารับอีสานเหนือใต้ออกตกคุ้มค่าราคาเปิดตัวหลักหมื่นรีบเลยติดต่อที่ เนี่ยของหนุ่มโจอะถ้าผู้ใดสนใจเนาะข่าวสารวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาสิเป็นแบบไหนก็ต้องรอติดตามประถมก็เริ่มมีคอนเสิร์ตควบคู่การทำวงใหญ่ แล้วโดยเอาศิลปินตัวหลักเป็นบิวจิตจริยาเป็นแม่ทัพวสันมาก็หมอลำสิเปลี่ยนไปจากนี้เป็นต้นไป ประถมระเบียบเริ่มแล้ว แล้วก็ต่อไปก็สิเป็น บอยต่อไปสิเป็นคำผุนหรือจะเป็นคณะอื่นก็ต้องรอติดตามต่อมาผมมองว่าประถมกับใจเกินอ่าประถมกับสาวน้อยจะไปแนวนี้ส่วนระเบียบนี่อาจจะเป็นแนวเป็นดาราไปสินะอาจจะเป็นแนว feel ของดาราไปเนาะส่วนทางนี้อาจจะเป็นแนวหนึ่งก็เขาต้องรอติดตามมาวงการหมอลำอีสานบ้านเฮามันสิเปลี่ยนไปแบบใด จะเปลี่ยนไปเยอะไหมจะเปลี่ยนไปขนาดไหนจะพลิกวงการหมอลำไหมก็ต้องรอติดตามเอามื้อนี้เอาไว้สำนีโทรศัพท์เขาแล้วพี่น้องขอบคุณและสำหรับการติดตามขอบคุณและสวัสดีค่ะ